ทีนี้ไปดูเรื่องของ Bitcoin กันบ้างนะครับแน่นอนว่าครั้งใดก็ตามที่มีนักลงทุนระดับโลกหรือบุคคลซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลชั้นนำนะครับในวงการการเงินโลกนะให้ความสนใจแล้วก็มีการเดินหน้าในการที่จะไปลงทุนกับสินทรัพย์ crypto อย่างเช่นกรณี Bitcoin แบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นเพิ่มเติมให้กับ Bitcoin กันด้วยและล่าสุดนะครับทางด้านของ ซี อี โอ แล้วก็ผู้ก่อตั้งของ ARKInvest ก็คือ แคธี วูด นะครับได้มีการยื่นหนังสือนะครับให้กับทางกลต.ของสหรัฐอเมริกาก็คือ เอส อี ซี ในการที่จะมีการตั้ง อี ที เอฟ ก็จะเป็น Bitcoin ETF ขึ้นมาด้วยนะครับโดยเธอได้มีการยื่นหนังสือในคำขอนะครับที่จะตั้ง Bitcoin ETF นี้ในวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐแล้วก็กลายเป็นบริษัทที่แปดนะครับที่มีการทำ อี ที เอฟ นะครับสำหรับตัว Bitcoin กันด้วยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณป้าแคธี วูดเองได้มีการลงทุนใน crypto ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอย่างเช่นกรณีของ Coinbase กับ Grayscale Bitcoin Trust กันด้วยนะครับและตอนนี้ก็ถือว่าตัดสินใจในการที่จะเดินหน้าเป็นเจ้าของสินทรัพย์ crypto ด้วยการที่จะเปิดนะครับกองทุนแลกเปลี่ยน Bitcoin ก็คือ Bitcoin Exchange Traded Fund เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้กันด้วยนะครับการตัดสินใจครั้งนี้เป็นเหมือนการยืนยันจุดยืนที่มีความเชื่อมั่นของเธอและบริษัทของเธอที่มีต่อเรื่องของ crypto เคอเรนซีกันด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับรายงานข่าวในครั้งนี้นะครับมีขึ้นในช่วงเวลาที่ราคา Bitcoin นั้นได้มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาสัปดาห์ที่แล้วหลุด สามหมื่น กันไปแป๊บหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กว่าเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมายืนที่เกินกว่า สามหมื่น เหรียญแล้วอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐต่อ Bitcoin กันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากไปดูการเคลื่อนไหวของราคาของ Bitcoin ก็จะพบว่ายังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมเอาไว้คือมีความผันผวนค่อนข้างสูงกันด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น รายงานนะครับว่าการฟื้นตัวของ Bitcoin แล้วก็สกุลเงิน crypto ต่างๆนี้นะครับเกิดขึ้นภายใต้บริบทที่ผู้กำกับดูแลหรือว่าภาครัฐนะครับของรัฐบาลของหลากหลายประเทศทั่วโลกนั้นมีความเข้มงวดนะครับในเรื่องของการเทรด crypto เคอเรนซีนั้นมากขึ้นดังที่เมื่อวานเราได้รายงานนะครับเรื่องของกรณีที่สหราชอาณาจักรนั้นมีคำสั่งแบนนะครับ Binance นะครับแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนชั้นนำในขณะที่กลุ่มที่มีการเฝ้าระวังในญี่ปุ่นกันเองนะครับออกมาบอกแบบนี้บอก Binance นั้นไม่ได้มีการขอจดทะเบียนเข้ามานะครับดำเนินการในญี่ปุ่นกันด้วยในขณะที่ทางการจีนที่เราได้มีการรายงานกันต่อเนื่องมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องนี้กันด้วยแล้วก็มีการที่จะเรียกธนาคารและผู้ที่ให้บริการชำระเงินสั่งห้ามให้บริการเกี่ยวกับ crypto นั้นให้กับลูกค้ากันด้วยและธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศก็คือ Bank for International Settlements ได้มีการเรียกร้องครับให้มีการเพิ่มกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นสำหรับธนาคารที่มีการถือครองสินทรัพย์ crypto กันด้วยก็ต้องรายงานกันทุกวันนะครับว่าระหว่าง regulator ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วหน้าที่เขาก็คือ
อืม
regulate และ centralize คือรวมศูนย์
<chuckles>
กับอีกกระแสหนึ่งคนที่มีความเชื่อมั่นและเชื่อในเรื่องของการ decentralize คือการกระจายศูนย์นั้นกระแสไหนจะมาวินกันแน่นะครับ
ต้องสู้กันระหว่างสองฝั่งนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดความเชื่อแล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ เชื่อว่าท้ายที่สุดสมดุลจะเกิดขึ้นได้นะคะ ใครเป็นแฟนของ ARK Invest นะคะ หรือว่าถือกองทุนของคุณป้าเคที่อยู่ มาอัปเดตหน่อยเป็นยังไงบ้างนะคะตระกูล
อืม
ARK เพราะว่าบางคนก็บอกว่าลอง ARK บ้างในช่วงก่อนหน้านี้ บางคนบอกว่าคุณป้าเคที่ก็เป็นคาที่บ้างนะคะ ก็เป็นคำแซวที่หลายคนบอกว่าโหเจ็บแต่จริง แต่ว่าถ้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเรามีราคาให้ล่าสุดนะคะของสามกองทุน
อืมอืม
ARK นะคะแรกเริ่มก่อนก็คือตัว ARK Innovation หรือว่าเป็นตัว ARK ที่หลายคนเนี่ยนะคะถืออยู่ก็คือ ARK K เนี่ยนะคะพบว่าราคา year to date นะคะนี่ฟันเอามาให้ดู year to date เนี่ยราคาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้ระดับเดิมแล้วนะคะใครที่เคยเจ็บหนักๆไปตั้งแต่ในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะตอนนี้น่าจะค่อยๆเข้ามาสู่ระดับของต้นทุนได้นะคะ
ช่วงที่หล่นๆนี่จะเป็นช่วงประมาณกลางเมษาเนาะ
ใช่ค่ะจนถึงเดือนพฤษภาคม
ดูจากกราฟนะ
แต่ถ้าใครเนี่ยซื้อช่วงนั้นหรือว่าทำ ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่องต้องยอมรับว่าในปีนี้นะคะ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาลงมากกว่าขึ้น นั่นก็แปลว่าถ้าคุณ ดี ซี เอ เนี่ยคุณอาจจะได้กำไรด้วยซ้ำสำหรับตัว ARK
อืม
Innovation นะคะ ไปดู ARK Genomics หน่อย อันนี้ผันผวนเยอะนะคะ เพราะว่าเหตุผลหนึ่งเลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่ายังใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูง รวมถึงพอเทคโนโลยีโดนกดดันเนี่ยนะคะ
อืม
ในแง่ของราคาเองเนี่ยนะคะยังไม่กลับมาสู่ระดับเดียวกับช่วงต้นปีนะคะ
อืม
คงต้องดูกันยาวๆพอสมควร เพราะว่าลงลึกสุดเนี่ยก็ลงไปค่อนข้างหนักในต้นเดือนพฤษภาคม ทีนี้ไปดูในส่วนของตัว ARK W กันบ้าง Next Generation Internet นะคะ อันนี้ก็กลับมาขึ้นมาเหนือกับระดับตัวตอนต้นปีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นปีอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกการลงทุนค่ะ คือความผันผวนเกิดขึ้นเสมอนะคะ ถ้าเรามองสั้นๆนะคะ รับรองว่าเราใจสั่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็จะเห็นความผันผวนที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราถือ ถ้าดู เอ็น เอ วี รายวันเนี่ยก็อาจจะเจ็บปวดได้นะคะ แต่ถ้าลงทุนดูยาวๆ เห็นกราฟที่ยาวขึ้นเราอาจจะเห็นมิติที่กว้างขึ้น แล้วก็ต้องไปดูพื้นฐานที่แท้จริงของสินทรัพย์ที่ลงทุนด้วย